พี่ครับพี่ครับ ดูตรงนี้ให้ผมหน่อยดิ เนี่ย ผมไปฝึกวิชาดีมา ดูสิ ตาที่3ผมเริ่มขึ้นแล้ว นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยปูดปูดอ่ะ แหมเจ๋งจริงๆเลยอ่ะตั้งแต่ฝึกมาเนี่ย เริ่มขึ้นแล้วนะ ตาที่3พี่ช่วยดูหน่อยดิ
ไหนไหนไหนน้อง มาดูหน่อยสิ เฮ้ นี่เหรอ ตาที่3ไม่ใช่อะมั้ง ลองดูดีๆสิทุกคน
นี่ไงครับพี่ ไม่ใช่ได้ไงอ่ะ ใช่สิเนี่ยมันปูดปูดอยู่เนี่ยผมเพิ่งฝึกมาแหมเขาว่าวิชานี้เจ๋งวิชานี้ดีนะครับแล้วผมก็ตั้งใจฝึกอย่างเคร่งครัดเลยทั้งวันทั้งคืนผมอยากได้อ่ะแล้วมันก็มาจริงด้วยเนี่ยเพื่อนดูดิเห็นป่ะมันเป็นปูดปูดอยู่นิดนึง พี่ดูดิ
มันใช่ซะที่ไหนเราน้องนะ เอ็งดูดีๆ นะว่าไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเองอ่ะ มันไม่ใช่ตาที่3มันคือสิว <laughs> สิวขึ้น ไม่ใช่ตาที่3นะครับเพื่อนๆเนาะ ดูกันเอานะ เวลาที่เราเนี่ยนะครับนะอยากจะนะครับทำอะไรนะครับบางอย่างอย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์มันมากเกินไปนะจนมันเรียกว่าผิดปกติอะนะพอเห็นไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นมานิดนึงก็คิดว่านะครับมันเป็นสิ่งแปลกใหม่หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ลึกล้ำจนหาข้อพิสูจน์ไม่ได้นะแต่มันมีบางอย่างนะครับที่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ ของทุกคนจากข้างในจากข้างใน และนะครับนะมันไม่ได้บอกว่ามันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น มันหยิบจับไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นให้เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่นะครับมันสามารถที่จะฝึกกันได้ทุกคน จากอะไรบางอย่างถ้าอยากรู้นะครับทุกคนนะถ้าทุกคนอยากรู้นะครับ กดติดตามนะครับนะช่องของผมไว้ติดตามช่องของผมไว้นะมีอะไรดีๆและนะครับผมจะพาไปดูสิ่งล้ำค่าที่ทุกคนมีว่ามันมีอะไรมีมานานแล้วแหละนะหลายพันปีมากนะแต่ทุกคนยังไม่เคยเปิดมันออกมาฮะ คืออะไร ไปพร้อมกันครับ